สวัสดีครับวันนี้นะครับรถ พวกนี้จะมาแข่งกันครับอันนี้คือรถดำนะครับนี่ ดูนะครับ วิ่งไงนี่ไหลแบบนี้นะ อันนี้ประมาณนี้ ต่อไปนี่ก็คือ รถตักดินนะครับ ตักอย่างนี้แต่วันนี้เราไม่มีดินนะครับ นี่แล้วนี่ก็รถขุดเอาไว้สำหรับขุดดิน ครับนี่ แมคโครนะครับ ไป เราไปเตรียมตัวตรงนู้นนะครับมานะครับคนปล่อยสัญญาณมือครับ พิตตี้นะครับ ดูนะครับรถสามคันจะแข่งกันนะครับใครจะแรงที่สุดหนึ่ง
ไปข้างหน้าเฉยเหรอ
ตรงๆใช่ หนึ่ง สองสาม โอ้โหไปแล้วนะครับ โอ้โห ไหนไหนมาขออีกหน่อยนะครับใครจะมาถึงตรง สุดทางนี้ครับ หนึ่งนะครับโอ้โห โอ้ยรถตักโอ้ย
มาเรามาตักใบไม้
นี่ เรามาตักใบไม้ตรงนี้ นี่ คันนี้นะครับรอ นี่ นี่อ่ะอีกเอาอีกคันหนึ่งมาตักด้วย โอ้โห นี่แล้วเราจะไปเทฝั่งนู้นกันนะครับ ไปนะครับ นี่เทแบบใหม่นะครับ นี่มาแล้วครับอีกคันหนึ่งมาแล้ว นี่เทเลย ไหนไป กลับฝั่งกันนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเราจะแข่งกันตอนกลับนะครับ หนึ่ง สองสามไป โอ้โห โอเคลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย